สวัสดีพี่น้องชาวแมะสระกราวทุกท่านนะคะ มาดูบรรยากาศวันนี้ ตะวันขึ้นอย่างสวยเลยนะคะ แต่อากาศหนาวเย็น หนาวเย็นกว่าวันก่อนนะคะ แต่ลมไม่ค่อยแรง ไปดูวิถีธรรมชาติไปเก็บไข่เป็ดกันนะคะ
แกล้งไข่เป็ดดูนะคะ วันนี้ ไปเก็บช้าหน่อย ร้องระงมระงำแล้ว <laughs> แกล้งดูเผื่อเขาจะ ออกไข่เพิ่ม ถ้าถ้าถ้ามันออกไข่ตอนสายเราก็ไม่รู้นะคะ พี่น้องว่าเพราะเราเปิดเล้าไว้อะ อีกามจะเข้าไปคาบในเล้าหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่มีเวลามา ติดตามแต่จะติดวงจรปิดให้ก็ <laughs> มันจะใช่ไหมเนาะ ติดวงจรปิดให้เป็ด เป็ดไข่ นะคะไปกัน โอ้เมื่อวานเอวันก่อนไม่มี แสงแดดเลยนะคะ ครึ้มจนแปดโมง วันนี้แสงแดดจ้าละ ไม่มีลมแต่หนาวอยู่นะคะ แต่แม้ว่าอากาศอย่างเงี้ยดี ปีเนี้ย ไม่ได้หนาวพอให้ชื่นใจเลย มาแป๊บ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 แล้วก็ไปนะคะ อยากได้อากาศอย่างเงี้ยประหยัดแอร์ประหยัดพัดลมดี อาบน้ำอุ่นเอา เสื้อกันหนาวโอ้โหซื้อมาก็ นานๆจะได้ใส่สักทีหนึ่ง แต่ถ้าเราเดินไปเดินมาทำงานนะ มันก็ไม่เย็นนะคะมันก็ไม่หนาวมันก็ เหมือนได้เหงื่อ แล้วข้าแกล้งเจ้า ให้ออกสายดู เผื่อจะไข่เพิ่ม ฮัลโหลออกมาเลย ออกมาเลยกาบกาบ กาบออกไปเลย เอ้ากลัวอีก มาหาทุกวันยังกลัวอีกเร็วเร็วสายแล้ว เออ ไปดีเร็ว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  อืม ตัวไหนไม่ไข่จะรู้ไหม <laughs> ไม่รู้อะค่ะพ่ออ้น ไม่รู้แน่นอนเลย ลงน้ำไปเลยป้อมแปมไปเลย โหลันลา เงียบเงียบบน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 อุ้ยอุ้ยบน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 เป็ดบนค่ะบนบนเก็บไข่นะคะต้องผสมอาหารให้เขาก่อน เออให้เขาขึ้นมากินก่อนแล้วเปิดทางสะดวก เอามากินเร็วๆอะไรขึ้นมาเล่นเล่น ขึ้นมาเล่นๆแล้วก็ลง บางตัวยังไม่ทันได้กินเลย ไปแล้วเขาจะไปเก็บไข่แล้วสายแล้วเนี่ย ภารกิจเยอะแยะเลย ไปดูดิ วันนี้จะได้กี่ฟองค่ะ โอ้ยลุ้น ลุ้นไปแต่ละวันโอ้ย เอ่อที่เห็นเห็นเนี่ย ที่ประจำตำแหน่งโอ้ เพื่อนเขาบางคนเขาบอกเอาสีเขียวเอาสีเขียวเยอะๆมันออกแทนเขาไม่ได้พี่น้อง โอ้นี่ ไม่รู้จะได้กี่ฟองนะคะวันนี้ มาลุ้นกัน พร้อมๆกันแต่ละวัน ฮะ เสียงเป็ดหรือเสียงอะไรน่ะ กาบกาบอะไรไปติดตรงนั้นล่ะ ฮะ ใครให้ไปอยู่ตรงนั้นนุ่นข้างนอก เป็ดน่าจะติดป่านะคะปิดติดกอไม้ เดี๋ยวไปดูเป็ดก่อนแป๊บหนึ่งค่ะดูเป็ด ว่าเขาติดอะไรหรือเปล่า แล้วแต่ตำแหน่งแล้วแต่มุมนะคะแล้วแต่มุมแล้วแต่ตำแหน่งนะคะ โอ้ ตรงนี้ทั้งหมด ไข่อุ่นอยู่เลย อุ้ยฟองใหญ่ด้วยโอ้โห สีเขียวอะ พี่ฝนเพื่อน เอาสีเขียวเอาสีเขียว มันบอกเป็ดไม่ได้ ว่าพี่อยากได้สีเขียว บอกวิตามินเยอะ จริงหรือเปล่าเนาะ จริงหรือเปล่าเนาะ อันนี้เชือกอะไรนี่ เอาออกก่อนนะคะ อ่าตรงนี้วันแรกเยอะอ่ะเดี๋ยวนี้ก็น้อยลงละสี่ฟอง ตรงนี้ก็ยังอุ่น ไข่ไม่นานนะคะยังอุ่นๆอยู่นี่คือไข่ไม่นานนะคะ สัมผัสได้นะคะวิถีชนบท วิถีพอเพียง เป็ดสามสิบกว่าตัว พอแล้ว โดนหมาจร เข้ามาตุยกัดตุย ตุยไปห้าสิบกว่าตัวพี่น้อง ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วค่าหัวอาหารก็เยอะถ้ามีเยอะ เพราะเราไม่ได้เลี้ยงแบบเป็ดไล่ทุ่งนะคะเราไม่ได้ ทำแบบเป็ดไล่ทุ่ง ลุ้นไปแต่ละวันจะได้ไข่กี่ฟองเนี่ย ลุ้นเหนื่อยมากเลย ตรงนี้วันนี้ไม่ออกนะคะ เมื่อวานออกอยู่ตรงนี้ไม่มีไม่ไข่ วันนี้น่าจะน้อยนะคะดูเงียบๆเงาๆไงเอ้า <laughs> ดูพี่น้องตอนแรกก็คือยังไม่นั่นหรอคิดว่าไม่มีไข่แล้วนะวันเนี้ย ไม่ได้ไข่อีกวันหนึ่งแน่เลย อากาศหนาว โหนึกว่าตรงนี้ไม่มีนะคะตรงนี้มีนะคะออกนะพี่น้องดูดิ โอ้ยมาไข่ตรงนี้แทนตรงนู้น นี่ไข่แล้วเขาก็จะกลบไว้อย่างนี้นะคะ สี่ สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดฟองแล้วนะคะ แต่ว่าดีนะช่วงสองสามวันนี้ไซส์ไล่ๆกันเลยนะคะ ไซส์แบบเท่าๆกันเลยไม่มีเล็กๆมากมีฟองหนึ่ง วันนี้ฟองกระจัดกระจายดูสิคะฟองดูดูไข่ อย่างนี้ถ้าไม่มาเก็บแล้วเปิดทิ้งไว้นะคะเปิดเล้าทิ้งไว้โอ้โหเสร็จเสร็จคุณอีกาแน่นอนค่ะ ไม้กันสั่นก็งอแงเหลือเกินช่วงนี้ นี่นะจ๊ะ คอกเราก็จะมีแสงแดดเข้ามาฆ่าเชื้อโรคนะคะให้ให้คอกไม่แฉะนะคะ สิบสองฟองแล้วอ่ะลุ้นต่อ มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งยี่สิบสอง วันนี้น่าจะได้น้อยนะคะ ยี่สิบสามอู้อันนี้ฟองใหญ่ด้วยสีเขียว ยี่สิบสาม อันนี้ก็ใหญ่นะคะ ยี่สิบสี่ โอ้อันนี้แฉะนิดหนึ่งเดี๋ยวไปเช็ดกระกองฟางก่อน ยี่สิบสี่นะคะ ไข่ฟองใหญ่ด้วยนะเนี่ย ว่ามันเป็นไอ้ กะละมังที่ใส่อาหารนะคะ เอากินไปกินมาก็เป็นน้ำอ่าวันนี้ได้น้อยลงนะคะ ได้ยี่สิบเจ็ดฟอง ก็แล้วแต่วันเนาะ ยี่สิบเจ็ดฟอง ไข่พรุ่งนี้ไข่ให้ด้วยเด้อ ฮ่าเป็ดกาบกาบ น้อยใจแล้ว ก็ลาไปกับ ไข่เป็ดยี่สิบเจ็ดฟองนะคะวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเตือนทั้งหมดนะคะ พ่อแม่จะได้ มีกำลังใจในการทำคลิป ลงคลิปในทุกๆวันนะคะ ไปกับไข่เป็ดสดๆวิถีชนบทวิถีพอเพียง กับไข่เป็ดยี่สิบเจ็ดฟองวันนี้นะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ